ไอเหตุการณ์ของ DeepSeek เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่แสดงให้เห็นว่าอเมริกาอาจจะเสียเปรียบประเทศจีน คือเราจะไม่เคยเห็นอเมริกาเล่นไพ่ชาตินิยม เรื่องประหลาดก็คือยักษ์ใหญ่ของด้าน AI ของอเมริกาบางอัน เล่นไพ่ชาตินิยม ChatGPT คืออเมริกาคืออนาคตของอเมริกาเราแพ้ไม่ได้ แปลกดีนะครับ อย่างเดียวที่น่าจะอยู่ในมือของอเมริกาตอนนี้ก็คือเรื่องของชิปเท่านั้นนะครับ ที่เราไม่ให้จีนเข้าถึงชิปที่มีคุณภาพสูงเนี่ยถือเป็นความล้มเหลว แสดงว่าเราทำไม่พอเราจะต้องทำให้มากกว่านี้อีก อันนี้คือภาคเอกชนออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลแบนชิปไปจีนมากขึ้น เพราะกลัวจีนจะเก่งกว่านี้อีก ถ้าคุณกีตาร์ไปดูไอ้ ranking ของมหาลัย top ด้าน AI หรือ Computer Science เนี่ยมหาลัยจีนมันขึ้นมาเต็มไปหมด แล้วถ้าเราดูตอนนี้อย่าง DeepSeek เห็นเขาเคลมเลยว่าจบจากจีนทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ทีนี้คือถ้ามองในฝั่งของอเมริกาบ้างนะคะ เมื่อสักครู่ดรแตะไปแล้วนิดนึงนะคะ ทางพัฒนาการของเขาที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมากนักนะคะ เมื่อเทียบกับทางฝั่งของจีน จีนก็คงจะเป็นข่าวหลังจากที่ DeepSeek เปิดตัวออกมาโลกก็คงสนใจนะคะ ของอเมริกาเนี่ยเขามีพัฒนาการอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ นอกจากNVIDIA ที่ดรพูดถึงที่คุณเจนเซ่นหวงเขาออกมาเปิดตัว
คือตรงนี้ผมว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วคือ เดี๋ยวผมจะลองวิเคราะห์ให้ฟังคือในขณะที่ของจีนเนี่ยมันดูเป็นระบบ แล้วก็ดูขนาดว่าผู้นำก็ออกมาสนับสนุน
ค่ะ
แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยเราก็เห็นผู้นำของอเมริกาออกมา แล้วก็มี มันพูดไม่ได้ว่าเขา คือเหมือนกับสนับสนุนหรือว่าจะแกล้ง คือมันดูไม่ค่อยออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพูดให้ฟังนะครับ คือท่าทีอันแรกที่น่าสนใจมากเลย เราพูดถึงบริษัทคู่แข่งก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือChatGPT นะครับ ผมก็ดูวิดีโอที่หัวหน้าฝ่าย PR หรือหัวหน้าฝ่าย Public Policy ของเขาอะก็ออกมาออก CNN หรือออกช่องไหนไม่รู้ แล้วก็พูดว่าไอเหตุการณ์ของ DeepSeek เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่แสดงให้เห็นว่าอเมริกาอาจจะเสียเปรียบประเทศจีน เพราะฉะนั้น ChatGPT ในฐานะที่เป็นบริษัทของอเมริกา ขอเป็นตัวแทนของชาติของเรา เพื่อที่จะทำให้เรายังเป็นหนึ่งในโลกใบนี้ได้ อันนี้สิ่งหนึ่งที่เห็น คือเราจะไม่เคยเห็นอเมริกาเล่นไพ่ชาตินิยม ในสินค้าเขาอันนี้เคยเห็นไหมว่าแบบอยู่ Apple ออกมาพูดบอกว่า เราคือ สมาร์ทโฟนของอเมริกาเราจะแพ้หัวเว่ยไม่ได้ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยอันนี้เราคิดว่ามันจะต้องเป็นประเทศอีกประเภทหนึ่งที่บริษัทจะมาพูดแล้วชูความเป็นชาตินิยมอันนี้ก็เห็นว่า เรื่องประหลาดก็คือ ยักษ์ใหญ่ของด้าน AI ของอเมริกาบางอันเล่นไพ่ชาตินิยม
ค่ะ
คือยังกับมาจากประเทศ โลกที่3อย่างนั้นอ่ะก็บอก ChatGPT ก็มาพูดเลยเล่นไพ่ชาตินิยม ChatGPT คืออเมริกาคืออนาคตของอเมริกาเราแพ้ไม่ได้ อันนั้นคืออันที่หนึ่งที่ว่าท่าทีที่ แปลกดีนะครับส่วนท่าทีที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่า เราก็จะเห็นว่าอย่างของDeepSeek นะครับ Manus นี่ใหม่มากยังไม่เห็น reaction ที่ชัดเจนแต่ว่าของ DeepSeek เนี่ยเขา open source ออกมาแล้วพอเขา open source ก็เขียน technical paper ออกมาก็ปรากฏว่าสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ ค่ายของอเมริกาเนี่ยบางอันก็ เอาไปศึกษา แล้วก็ปรับแก้ของตัวเองคือต้องมองว่าเขาไม่ได้อาย คือเขาก็ยอมเรียนรู้จาก จีนอย่างเช่น จำไม่ได้ว่า Gemini หรือใครก็ออกโมเดลที่ ราคาถูกที่ต้นทุนต่ำที่ใช้ความแนวคิดคล้าย DeepSeek ก็ทำออกมานะครับอันนี้ก็เห็นว่าเขาก็ยอมถอยก้าวหนึ่งว่าเขาไม่ต้องทำอย่างนี้นะครับแล้วก็แต่ว่าคือผมคิดว่า ถ้าจะมาวิเคราะห์นะครับคือจะมองว่า ChatGPT นี้ค่อนข้างจะสุดโต่ง คือน่าจะมองว่าตัวเองเป็นตัวแทนของอเมริกาแล้วต้องชนะจีนให้ได้แต่ว่าถ้าเรามาดูคนที่ไม่ใช่ ChatGPT เนี่ยมีท่าทีที่หลากหลายแต่ส่วนใหญ่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ มีแนวคิดว่าอเมริกาต้องชนะจีนบางคนเขาเอาแนวคิดของ DeepSeek มาใช้ใน Product เขาเพื่อพัฒนาต่อซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ก็ต้องดูต่อไปนะครับแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกว่าแล้ว อ๋อแล้วก็อันนี้ ที่น่าสนใจมากเช่นกันเลยก็คือว่า แต่ว่ามีการประสานเสียงของคนที่ในวงการ AI ของอเมริกาที่เอามาเรียกร้องว่า เหตุการณ์ของ DeepSeek และการมาของประเทศจีนเป็นสิ่งที่แสดงเห็นว่านโยบายในการแบนชิป ที่เราไม่ให้จีนเข้าถึงชิปที่มีคุณภาพ สูงเนี่ยถือเป็นความล้มเหลวแสดงว่าเราทำไม่พอเราจะต้องทำให้มากกว่านี้อีก อันนี้เราต้องพูดเลยนะครับอันนี้คือผู้นำของประเทศเสรีบริษัทอันนี้คือภาคเอกชนออกมาเรียกร้องให้รัฐบาล แบนชิปไปจีนมากขึ้นเพราะกลัวจีนจะเก่งกว่านี้อีกไปอ่านตามหนังสือพิมพ์เลยนะครับนี่แต่ละบริษัท CEO แต่ละบริษัทพูดอย่างนี้จริงๆคือปกติมัน CEO ควรจะพูดเรื่องธุรกิจและควรจะพูดเรื่องการให้ประโยชน์กับ ผู้บริโภคแต่ไม่ควรจะมาพูดเรื่องนี้อันนี้ผมก็ว่าแปลกดี ที่กลายเป็นว่าบริษัทหลายๆบริษัทกลายเป็นบริษัทชาตินิยมขึ้นมาทันที CEO กลายเป็นผู้ชาตินิยมขึ้นมาทันทีแล้วยกเรื่องอเมริกาขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็น reaction แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่ง ที่มองว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นกัน เลยนะครับซึ่งอันเนี้ย มันมีผลมา ระยะหนึ่งแล้วด้วยก็คือว่า ก็คือตอนเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนทรัมป์นะครับอาจจะทรัมป์หนึ่งแล้วมาถึงไบเดนแล้วมาทรัมป์เนี่ยก็ จะหนักขึ้นอีกก็คือ ผมเคยคุยคุณกีตาร์ว่าสมมุติเวลาเรามองทีมคณิตศาสตร์โอลิมปิกของจีนเนี่ยมันก็มีแต่คนจีน แต่ทีมคณิตศาสตร์โอลิมปิกของอเมริกาลองไปถ่ายรูปมานะมันก็คนจีนที่เกิดที่อเมริกาทั้งนั้นนั่นแหละ เพราะฉะนั้น แล้วถ้าเราไปอ่าน paper ที่ publish โดยอเมริกาให้ดูเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ เคยมีคนนับว่าน่าจะประมาณอย่างน้อยเกือบ 50% ของ paper ด้าน AI หรือด้านคณิตศาสตร์ที่ publish ในอเมริกา ถูก publish โดย คนที่เป็นสายเลือดคนจีน แต่อาจจะเกิดที่อเมริกา แต่ว่าตอนนี้มันมีพลังที่ขับไล่คนจีนออกจากประเทศ นะครับ แล้วมันมีเทรนด์ของคนจีนกลับประเทศ เพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้เขาอยู่ไม่ได้นะครับมัน เหตุการณ์มันมีตั้งแต่เรื่องของสมัยโควิด ถ้าเราจำกันได้ที่เขาคิดว่าโควิดมาจากเมืองจีนแล้วเขาทุบตีคนจีนคนไทยก็โดนด้วยแล้วกลับประเทศไป จนกระทั่งนโยบายต่างๆมันนามาที่กดดันทำให้คนจีนที่เขาเก่งเขาก็อยากกลับประเทศนะครับ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ ก็มีผมก็เห็นมีข่าวลือ ไม่ใช่มีข่าวลือมีความจริงว่ามีสสบางคนพยายามจะออกกฎหมาย ห้ามคนจีน เพื่อระงับวีซ่าไม่ให้คนจีนมาเรียนที่อเมริกานะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ขนาดผมอย่าง professor ผมนะครับที่คาร์เนกีเมลอนเพิ่งมาเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าขนาดมหาวิทยาลัยเนี่ยคาร์เนกีเมลอนก็ยังต้องเตรียมแผนเลยว่าถ้าวันหนึ่งถ้ากฎหมายนี้มันออกมาจริงๆเนี่ยพวกเราจะทำยังไง ก็คือว่าไม่สามารถนักศึกษาจีนไม่สามารถได้วีซ่าเพราะว่าเขาก็พูดตรงๆว่า professor และนักศึกษาปริญญาเอกหรือปริญญาโทที่ contribution เยอะมากให้กับมหาลัยทั้งอเมริกา มันคือคนสายเลือดคนจีน แล้วถ้าคนจีนเหล่านี้มาไม่ได้เนี่ย productivity ของมหาลัยตก ranking มหาลัยก็ตกนะ เราจะแก้ไขยังไงต่อไป เราจะคนเกาหลีจะเอาคนเอเชียที่ไหนมาแทน นะครับ อันนี้มันก็เลยเป็นประเด็นอีกอันหนึ่งว่า สิ่งหนึ่งที่ เราก็คิดว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นผลพวงของการที่อยู่ๆเราเห็นว่าจีนเริ่มมาตรงนี้เพราะว่าจำนวนไม่ใช่น้อยเนี่ย มันคือคนจีนที่เคยไป เติบโตที่อเมริกาอย่างเจนสันหวง แต่เจนสันหวงเนี่ยเขาอยู่ได้ นะครับแต่ว่าที่เขาอยู่ได้อาจจะเป็นว่าเขาเป็นไต้หวันก็ได้ แต่มันก็มีคนจีนที่ไปอยู่แล้วอยู่ไม่ได้ แต่เก่งแล้วอ่ะเก่งแล้วแล้วอยู่ไม่ได้แล้วต้องกลับประเทศ แล้วทิศทางเนี้ยมันจะมากขึ้นอีกเยอะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า อันนี้อาจจะเป็นน่าจะเป็นส่วนหนึ่ง มันก็มีบทวิจัยว่าอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อเมริกาจะลำบาก เพราะว่าไม่มีคนจีน คนหมายถึงว่า คนสายเลือดคนจีนนะไม่ คนที่เป็นแบบสายเลือดคนจีนเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็จะต้องกลับประเทศไปนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ ซึ่งอันนี้ผมอาจจะพูดต่อนิดนึงว่าถ้าเราสังเกตนะสตาร์ทอัพหรือ AI ในยุคแรกของจีนเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากคนจีนที่เคยมาเติบโตที่อเมริกาจบปริญญาเอกที่อเมริกาทำงานที่ Google แล้วก็อยู่ไม่ได้แล้วก็กลับไปแล้วไปทำอะไรนะครับถ้าเราดูนะครับปายตู้หรือไคฟูลีทั้งหลายเนี่ยคือพวกที่มาเรียน หรือเคยมาทำงานที่อเมริกาแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดให้ชัดเลยนะครับ DeepSeek เนี่ยไม่ได้มาเรียนที่อเมริกาแล้วผมไม่แน่ใจว่าแมนัสยังไงอันนี้ก็คือว่าสิ่งหนึ่งก็คือคนเหล่านี้ เมื่อประมาณ 10-20 ปีแล้วเขาเคยมาที่อเมริกามาเรียนปริญญาเอกกลับไปไปทำสตาร์ทอัพแต่วันนี้ ด้วยเหตุอะไรว่าเขากลับไปเยอะมากเนี่ยมหาวิทยาลัยของจีนมันเกิดการยกระดับตัวเองขึ้นมาถ้าคุณกีตาร์ไปดูไอ้ ranking ของมหาลัย top ด้าน AI หรือ Computer Science เนี่ยมหาลัยจีนมันขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วถ้าเราดูตอนนี้อย่าง DeepSeek เห็นเขาเคลมเลยว่าทีมของพวกเรารวมทั้งผมด้วยไม่มีใครจบอเมริกาเลยพวกเราคือ จบจาก <coughs> จำชื่อมหาลัยไหมจบจากจีนทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับอันนี้ที่ผมคิดว่าพอพูดถึงแค่นี้มันก็เริ่มเห็นทิศทางที่ ลำบากแล้วก็อย่างเดียวที่น่าจะอยู่ในมือของอเมริกาตอนนี้ก็คือเรื่องของชิปเท่านั้นนะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ